สวัสดีครับเด็กๆนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ทักษะต่อไปนะครับ ทักษะต่อไปในวันนี้นะครับ จะเริ่มทักษะบนโต๊ะเทเบิลเทนนิสหรือโต๊ะปิงปองนะครับ ทักษะที่สำคัญนะคือการตีลูกนะครับ การตีลูกแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบด้วยกันนะครับ 2 รูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกนะครับ รูปแบบที่ 1 คือการตีด้วยหน้ามือนะครับ การตีด้วยหน้ามือหรือว่า forehand นะครับ รูปแบบที่2ครับคือการตีด้วยหลังมือนะครับ หรือการตีด้วย backhand นะครับ อ่ะเรามาดูทักษะแรกกันนะครับ ทักษะแรกนะครับ คือการตีแบบ forehand นะครับ วิธีการจับไม้ครับ จับไม้แบบ shake hand นะครับ ตั้งท่ามองไปด้านหน้านะครับ วิธีการตีแบบ forehand ก็คือการเหวี่ยงไม้จากด้านที่ตนเองถนัดนะครับ ด้านข้าง อย่างในการสาธิตนะครับ ครูถนัดด้านขวานะครับ เราก็จะเหวี่ยงนะครับ จากข้างตัวนะครับ ผ่านหน้าไปอย่างนี้นะครับ เหวี่ยงไปทั้งแขนนะครับ เหวี่ยงไปทั้งแขนนะครับ ฝึกอันนี้คือการฝึกแบบลมนะครับ เหวี่ยงไปทั้งแขนนะครับ เหวี่ยงไปทั้งแขน นี่คือการตีแบบ forehand นะครับ ทีนี้เดี๋ยวครูจะสาธิตนะครับ รูปแบบการตีเราจับลูกปิงปองโดยปกติเลยครับ แล้วเราลองฝึกดูโดยการปล่อยลูกตีไปครับ ฝึกลูกแล้วก็ตีไป นี่คือการตีแบบ forehand นะครับ เราเหวี่ยงไม้นะครับไปแบบนี้นะครับ ด้านข้างเหวี่ยงแบบนี้ นะครับ พยายามฝึกดูครับเด็กๆ เพื่อความชำนาญนะครับ ตีอย่างนี้ให้ข้ามตะข่ายไปนะครับ ปล่อยลูก แล้วก็ตีให้ข้ามตะข่ายไป forehand นะครับ จับลูกแล้วก็ตีไปข้างหน้า พยายามล็อกแขน ตีไปนะครับ พยายามล็อกแขน พยายามล็อกแขน แบบนี้นะครับ ต่อมาครับ รูปแบบที่2ครับ รูปแบบการตีแบบ backhand นะครับ หรือการตีด้วยหลังมือนะครับ รูปแบบการตีด้วย backhand นะครับ จะเป็นวิธีการตีตรงข้ามกับมือที่เราถนัดตรงข้ามกับมือที่เราถนัดนะครับ ตัวครูถนัดมือขวานะครับ โดยปกติเราตี forehand ทางด้านขวาอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราต้องตีแบ็คแฮนด์เราจะตีตรงข้ามกับที่เราถนัดก็คือด้านซ้ายนะครับ วิธีการตีนะครับ เราจะตีแบบนี้นะครับ มันมาถ้าเกิดว่าลูกมาทางด้านซ้ายมือของเรานะครับ เราก็ต้องมีการโต้กลับในรูปแบบของแบ็คแฮนด์นะครับ จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ เราจะเหวี่ยงจากหลังมือกระทบลูกไปด้านนะครับ ไปด้านหน้า ลองสาธิตดูครับ ลองสาธิตดูนะครับ โยนลูกแล้วก็ตีอย่างนี้นะครับ โยนลูกนะครับ ให้อยู่ในรูปแบบนี้ ปล่อยลูกตีโต้นะครับ ปล่อยลูกตีโต้นะครับ อันนี้แบบรูปแบบการตีแบบแบ็คแฮนด์นะครับ ปล่อยลูกแล้วตีไปนะครับ ปล่อยลูกแล้วก็ตีไป ใช้หลังมือในการตี ตีให้ข้ามเน็ตนะครับ ตีให้ข้ามเน็ตไป นี่คือการโต้หรือการตีนะครับ ทั้งสองแบบ แบบแรกคือการตีแบบ forehand นะครับ ตีกันแบบ forehand แบบที่2ครับ คือการตีแบบ backhand นะครับ โอเคครับ ทักษะต่อไปนั้นจะเป็นอะไรรอติดตามในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ